เมื่อความรักไม่สมหวังก็หันหลังให้มันซะ ปากชมพู ไม่ได้ใส่แอปนะ เห็นปะ
จากคลิปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่หนุ่มกะลาเนี่ยได้มีการออกประกาศโสดเนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮาอย่างมากเลยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าพูดเล่นหรือว่ากำลังงอนใครหรือเปล่าหรือว่าเป็นการโปรโมทเพลงอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะล่าสุดเนี่ยพี่หนุ่มกะลาเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะก่อนที่จะออกไปทำงานโดยในบางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดเนี่ยนะคุณผู้ชมก็มีคนนี่แหละเข้ามาถามว่าพี่หนุ่มเนี่ยโสดจริงหรือคะนะด้านพี่หนุ่มกะลาเองเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าถูกต้องครับนั่นเองนะจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการอ่านข้อความเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเขียนเข้ามาเนี่ยบอกว่าเมื่อความรักไม่สมหวังก็หันหลังให้มันซะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จากนั้นก็มีคนเข้ามาถามอีกว่ากับลูกและก็อดีตเมียเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่หนุ่มตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมกับจูนเนี่ยคุยกันนะคุยกันตลอดเนี่ยและก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วหลังจากที่ไปพูดคุยตกลงเรื่องเลี้ยงลูกมานะฮะและพี่หนุ่มก็บอกว่าดีๆไม่มีห่วงครับนะทุกอย่างคุยกันก็เข้าใจขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นล่าสุดเลยนะที่พี่หนุ่มกะลาเนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆแล้วก็มีการถามเรื่องโสดยืนยันจากปากพี่หนุ่มกะลาแล้วครับคุณผู้ชมโสดจริงๆนะฮะ 100% หรือเปล่าไม่รู้อ่ะไปฟังกันหน่อยครับ
พี่หนุ่มโสดจริงเหรอคะ ถูกต้องครับ เมื่อความรักไม่สมหวังก็หันหลังให้มันซะ ปากชมพู ไม่ได้ใส่แอปนะ เห็นปะ ไม่ได้มีแอปนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ไฟมันสวยมั้ง พี่หนุ่มไลฟ์สดทุกวันเหรอครับไม่ครับอันนี้แค่แบบไลฟ์สดก่อนจะไป อาบน้ำ ขอบคุณมากครับเป็นแฟนคลับตั้งแต่13โสดแบบนี้ดีค่ะโสดสดใสอิสระ23เจอกันที่ระยองครับเจอกันครับ รักพี่หนุ่มค่ะขอบคุณครับ ฝันดีอ้าวเพิ่งมาฝันดีเลยเหรอครับเนี่ย ลอยกระทงคิวว่างไหมไม่ใช่ที่รักอ่ะเนอะฟังทุกวันขอบคุณครับมีเพลงไม่ใช่ที่รักนะเพิ่งปล่อยนะ จะปล่อยเพลงทีไรนะมีข่าวทุกทีเลยอ่ะข่าวหน้าไม่เอานะขอเลยนะสาธุเลยนะ ไม่เอาแล้วนะ คืออยากปล่อยเพลงอยากให้คนตั้งใจฟังเพลงอ่ะพอปล่อยเพลงนี้มาไม่ใช่ที่รักก็โดนคนมากระหน่ำแบบ เรื่องตัวเองเหรอ อกหักมาเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ข่าวหน้าไม่เอานะข่าวหน้าแบบผมมากที่สุดเรียกว่าลูกกับ อดีตเมีย จริงๆผมกับพี่จูนคุยกันนะคุยกันตลอดแล้วก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันแหละ หลังจากไปคุยตกลงเรื่องเลี้ยงลูกมาอะไรเงี้ยก็ดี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  ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างคุยกันก็ เข้าใจ ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วง เฮ้ยนี่ขอบคุณมากเลยอ่ะตั้งแต่อ่านมายังไม่มีคนด่าเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ